สวัสดีครับเพื่อนๆสาวกซูบารุทุกคนนะครับผมตั้มซูบาริสนะครับผมสาขาซูบารุพระรามสามนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับช่อง Love Tum Love Subaru นะครับ ก็ ตั้ม อยากจะนำเสนอคลิปแรกเนี่ยเป็น plan คร่าวๆละกันเกี่ยวกับ ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ครับ เราจะมีเปิดตัวหรือว่า เปิดขายรถรุ่นไหนบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่จะ บอก plan คร่าวๆของรถที่เราจะเปิดตัวนะครับผมเบื้องต้นตั้มขออนุญาตสรุปนะว่าแบบปัจจุบันเนี่ยเรามีขายในรุ่นของ Forester หรือ เอ็กซ์ วี เนี่ยรุ่นย่อยใดบ้างนะครับ เริ่มกันที่ Forester ก่อนละกันนะฮะสำหรับ Forester เองณปัจจุบันนะครับเรามีขายเพียงแค่สองรุ่นย่อยนะที่เป็นรถประกอบใหม่สองรุ่นย่อยนั่นก็คือ ไอ เอส EyeSight กับ Forester จี ที นะครับผมชุดแต่ง จี ที ซึ่งสองรุ่นนี้นะครับผมแตกต่างกันแค่ชุดแต่งนะครับ ที่มีรอบคันในตัว จี ที นะฮะผมลายของล้อแม็ก ซึ่งเป็นขอบ สิบแปด เท่ากันนะแต่ลายนะจะต่างกันเป็นลาย จี ที นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์กับสีของเบาะภายในเท่านั้นนะครับนอกนั้นสเปคของเครื่องยนต์ระบบต่างๆภายในรถทุกอย่างเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็คือมาพร้อม display ที่เป็น เอ วี เอ็ม สอง เอ วี เอ็ม สอง คืออะไร เอ วี เอ็ม สอง ก็คือ Around View Monitor เวอร์ชันสอง นะครับผมซึ่งปรับปรุงกราฟิกปรับปรุงฟังก์ชันการใช้งานให้มันดีขึ้นกว่าตัวแรกนะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ ซึ่ง รุ่นที่ไม่มี EyeSight หรือ Forester ไอ เอส อะครับผม ถามว่าณปัจจุบันยังมีขายไหมยังมีขายแต่อาจจะเหลือแค่บางสีนะครับแล้วก็ปีประกอบเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ทั้งสิ้นนะครับผม ซึ่งถ้าสนใจก็สามารถติดต่อ dealer ใกล้บ้านท่านหรือรวมถึง dealer พระรามสามเราด้วยได้นะครับถัดไปคือ เอ็กซ์ วี นะครับผม เอ็กซ์ วี เนี่ยเราเพิ่งเปิดตัวตัว Minor Change ไปเมื่อประมาณช่วงงาน Expo ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับผู้ที่จองสิทธิ์ในในงานช่วง Expo ที่ผ่านมาครับผมก็เราน่าจะพร้อมส่งมอบรถสำหรับล็อตแรกสำหรับ เอ็กซ์ วี EyeSight นะครับที่ประมาณช่วงเดือนมีนาคมซึ่งก็คือเดือนหน้านี้เองนะฮะ ซึ่ง เอ็กซ์ วี เนี่ยเรามีขายอยู่ที่สองรุ่นย่อยนะครับผมก็คือ เอ็กซ์ วี ไอ พี กับ เอ็กซ์ วี จี ที ซึ่งสองตัวนี้แตกต่างกันยังไง นะครับก็คือ ตัว ไอ พี เนี่ยจะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับหลักๆนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดเป็นเบาะผ้าไม่มีชุดแต่งนะครับผมส่วนตัว จี ที เนี่ยก็จะมาพร้อมล้อลาย จี ที ขอบสิบแปดนะครับชุดแต่งรอบคันรวมถึงหางหลังนะฮะ แล้วก็เป็นเบาะหนังอ่าซึ่งทั้งสองรุ่นก็มาพร้อมอุปกรณ์ออปชันก็คือมี EyeSight มาให้และก็อุปกรณ์ออปชันภายในรถนะครับผมก็คือมีเพิ่มจากตัวก่อน minor พอสมควรเลยอัดแน่นเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็ทั้งสองรุ่นก็ยังมาพร้อมตัว เอ วี เอ็ม สอง เหมือนกันนะครับผม สำหรับ เอ็กซ์ วี ก็ตอนนี้เรามีขาย สอง รุ่นเหมือนกันนะครับ ต่อไปที่เรามีขายอีกรุ่นหนึ่งนะปัจจุบันก็คือ Subaru Outback นะครับ Outback เนี่ยเปิดตัวไปน่าจะประมาณช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง Outback เองเนี่ยเรา นำตัวท็อปที่สุดสำหรับออปชันนะเข้ามาขาย นะครับผม ซึ่ง อย่างในญี่ปุ่นเองเขาจะมีตัว base ตัวกลางตัวท็อปอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะเราคือ top option และที่มาขาย เพียงแต่ว่า เราเป็นท็อปในเครื่องยนต์ สองจุดห้า เอ็น เอ ซึ่งเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบเนี่ยเราน่าจะไม่ทำตลาดในในเมืองไทยเรานะครับ ซึ่งหลักๆนะฮะตอนนี้เรามีขาย สาม รุ่นนะครับผมทั้งหมด ห้า รุ่นย่อย นะครับผมก็คือเป็น Forester สอง เอ็กซ์ วี สอง แล้วก็ Outback หนึ่งนะครับ ก็ หลักๆสำหรับรถที่มีขายณปัจจุบันคือเท่านี้นะครับ สำหรับ รถหรือแผนที่เราจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ครับผม ก็คือช่วงประมาณมีนานะครับมีนาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ เราจะเปิดตัว บี อาร์ ซี กันนะครับซึ่ง บี อาร์ ซี เนี่ย ก็จะเป็นเรียกได้ว่า all new แหละนะครับผมต่างประเทศ ขายกันแล้วนะครับผมญี่ปุ่นเนี่ยมีวิ่งกันแล้วนะครับแต่เมืองไทยเราจริงๆ plan เราจะเปิดตัวช่วงประมาณ Expo เหมือนกันแต่ว่าเราเลื่อนนะครับผมอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนะครับเราเลื่อนมาเป็นช่วงมีนาปีนี้นะครับซึ่งในงาน Expo ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เปิดให้จองสิทธิ์เนาะใครที่จองสิทธิ์ไว้นะช่วงนั้นรวมถึงตอนนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆเมื่อเปิดตัวแล้วเมื่อรถเราเปิดตัวแล้วก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับรถไปขับไปใช้กันนะครับ อ่ะ ถัดมาช่วงประมาณสักสิงหาคมปีนี้นะครับ เราจะเปิดตัว ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งเชื่อว่าสาวกหลายๆท่านนะครับผมก็อาจจะรอคอยนะครับเตรียมตังรอกันอยู่นะครับสำหรับ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับซึ่งเราจะเปิดตัวเนี่ยทั้งหมดประมาณสี่รุ่นย่อยนะครับผมแต่ว่ามีรุ่นอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เรายังตั้มเองยังไม่ทราบข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับมากับเครื่องยนต์อะไรบ้างตั้มเองก็ยังไม่มีข้อมูลที่มันชัดเจน แต่คิดว่ามีเป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ Wagon นะครับผมซึ่ง หลายๆท่านก็ถามถึงว่าอ้าวแล้ว Levorg ล่ะ Levorg เรานะครับผมน่าจะไม่ทำตลาดในเมืองไทยแล้วนะครับผมเราอาจจะถูกทดแทนโดยตัว ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ Wagon ตัวนี้นะครับผมอ่ะซึ่งยังไงเดี๋ยวไว้ใกล้ๆเนี่ยเราน่าจะมีข้อมูลที่มันชัดเจนขึ้นยังไงเดี๋ยวตั้มจะทำเป็นคลิปแล้วก็อัปเดตให้ทางพี่ๆเพื่อนๆได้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 ชมกันต่อละกันนะครับ ก็พอมาถึงช่วงปลายปี Expo สองพันยี่สิบสอง ปลายปีนี้นะครับ คาดว่าเราน่าจะเปิดตัว Forester Facelift ก็คือเป็น Forester Minor Change นั่นแหละนะฮะ คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมตั้งแต่ บี อาร์ ซี ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ รวมถึง ตัว Forester Facelift นะครับผมถ้าสถานการณ์โควิดไม่ได้ย่ำแย่หรือเลวร้ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นไปตามแผนตามนี้นะครับ สำหรับท่านที่รอนะครับรอ Forester ตัวใหม่ ในเรื่องของหน้าตาแหละเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมกระจังหน้าเปลี่ยนไฟเปลี่ยน ออปชั่นใส่อะไรมาอันนี้มาเพิ่มตัวไหนบ้างอันนี้ทางทางทางผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านถูกใจในตัวของ Facelift ท่านอยากจะรอก็ไม่มีปัญหานะครับผมเพียงแต่ว่าถ้ารถที่มันเปิดตัวใหม่เนี่ยตามกลไกของการตลาดมันก็อาจจะยังไม่มีโปรโมชั่นที่ support เขามากนัก หรืออาจจะไม่มีเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านโอเคกับตัว Forester โฉมเก่าเนี่ยซึ่งก็คาดว่าส่วนลดหรือโปรโมชั่นที่ support เขาตอนนี้ก็ค่อนข้างมีพอสมควรอ่ะอยู่ที่แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับผมสำหรับ Forester นะฮะ โอเคก็สำหรับ อี พี หนึ่งนะครับผมก็ตั้มขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดสมมติมีอัปเดตหรือมีคลิปการใช้งานต่างๆตั้มจะทยอยปล่อยออกมาเป็น เรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับช่องนะครับ Love Tum Love Subaru Channel นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะครับผมขอบคุณครับ